สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูไบโอมภูเขาไฟนะครับ ซึ่งเป็นไบโอมที่ค่อนข้างที่จะหายากเลยนะ หายากมากนะครับ กว่าผมจะหาเจอนี่ก็โอ้อย่างนานอะคือผมสร้างแมปขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หาใหม่ หาไม่เจอ ผมก็สร้างแมปใหม่ แล้วก็หาอีกนะครับ จนกว่าจะเจอนะ อันนี้ก็สร้างมา สามสี่ แมปแล้วนะครับ กว่าจะเจอไบโอมนี้นะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะหายากพอๆกับไบโอมเอ่อดินแดงอะ น่าจะพอๆกันเลยนะครับ แล้วก็ผมสังเกตนะ มันเหมือนไม่ใช่เอ่อไบโอมภูเขาไฟนะครับ มันเป็นเหมือนหลุมอุกกาบาตอะเออตรงนี้คือเป็นน้ำนะครับ เห็นไหม พอมันเป็นน้ำเนี่ย ด้านในเนี่ย มันกลายเป็นหลุมเลยนะครับ อืม แต่ความจริงมันก็เป็นไบโอมภูเขาไฟอะ แต่ผมดูอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเป็น เอ่อ หลุมอุกกาบาตนะครับ ก็เห็นไหม <laughs> มันเป็นปล่องลงไปเลยอ่ะ เออ แล้วมันเป็นหลุมลงไปด้านล่างเลยนะครับ แล้วพอเข้าไปด้านในนะครับ มันจะมีเสียงลมนะครับ เสียงลมเหมือนอยู่ เอ่อ เกาะลอยฟ้านะครับ คล้ายๆกันเลยนะ ตรงนี้มีแร่อะไรด้วยอ่ะ สีเหลืองๆ อ๋อ ก้อนทรายนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีแร่ทองนะครับ ใช่ไหม อันนี้ทองแดงหรือเปล่า มันเป็นชื่อภาษาจีนหมดเลยนะครับ ก็ต้องรอติดตามนะ ต้องรอให้มันเข้าไทยก่อนนะครับ เราถึงจะรู้ว่ามันคือแร่อะไรนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ เจ้าปูลาวานั่นเองนะ เนี่ย มันเป็นปล่องเลยนะครับ แล้วก็ตรงที่มันเป็นหินแดงตรงเนี้ยห้ามเหยียบนะครับ มันเป็นเหมือนเอ่อดินลาวาที่เพิ่งแห้งนะครับ แล้วมันยังมีความร้อนอยู่นะครับ พอเราเหยียบเนี่ย มันจะทำให้ตัวเราไหม้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้คืออะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวลองตีดูหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้มือเปล่าตีนะครับ ตีได้นะ มันเป็นเสียงเหมือนทรายเลยอะ อ๋อ ใช้มือเปล่าตีเหรอ ก้อนล่างมีอีกหนึ่งก้อน เดี๋ยวดูก่อน อุ้ยอุ้ยเกือบตก อ๋อ มันก็ตกมาเป็นบล็อกนะครับ แต่มันเป็นภาษาจีนนะ ถึงเราเก็บเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรนะครับ อาจจะต้องแปล ลองแปลดูหน่อย Google เลยมันบอกว่าเป็นนมเปรี้ยวดำนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มันบอกว่าเป็นนมเปรี้ยวดำนะครับ บล็อกที่ตกตะกอนที่สูญเสียไปจาก เอ่อ หินหนืดสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ อ่ะ โอเค ตามนี้เนาะ มีอะไรอีก อันนี้ไว้ทีหลังแล้วกันนอกแร่พวกนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเป็นปล่องกลมๆเลยนะครับ นี่นี่นี่ มีอะไรอีก อ่ะ ก็ อุ๊ย อ๋อ อันนี้แร่นี้เราเจอละนะครับ ไทเทเนียมเนาะ ก็ตอนกลางคืนมันก็จะมีบอสเกิดนะครับ ด้านในเนี้ย ถ้าเราปรับเป็นตอนกลางคืนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เพชรเหรอ มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เป็นเพชรนะครับ ใช่ไหม <laughs> ใช่หินก้อนนี้หรือเปล่า อ่า มันจะมีหินก้อนหนึ่งเนี่ย หินพวกเนี้ยมันจะเป็นลวดลายนะครับ นี่ เนี่ย แบบเนี้ย แล้วมันเป็นรูปตา ตาโล่นะครับ โล่เพชรอะ เห็นไหม อันนี้คืออะไรสักอย่างหนึ่ง ตีดู อุ้ย โอ้โห นี่ตัวอะไรนี่ นี่ตัวอะไรนี่ อะไรอ่ะ อือฮะ อือฮะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนรอบนอกของปล่องภูเขาไฟนะครับ เห็นไหม อืม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ จุดตรงกลางนะครับ ของปล่องภูเขาไฟนะ ซึ่งก็จะเป็นปล่องภูเขาไฟนั่นแหละนะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม รอบในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านในของปล่องภูเขาไฟก็จะมี เอ่อ ที่อยู่ของบอสนะครับ เจ้าบอสตัวนั้นน่ะ ก็อธิบายไม่ถูกนะครับ ซึ่งจะต้องใช้วิธีเชิญแบบใช้ของอ่ะ ใช้ของสามอย่างนี้นะครับ ซึ่งได้จาก เอ่อ จุดที่บอสทั้งสามตัวอยู่นะครับ บอสเก่าทั้งสามตัว ไม่ว่าจะเป็นบอสงูนะครับ บอสมังกร แล้วก็บอสโกเลมนะครับ ผลไม้ทองเนี่ยได้จากบอสงูนะครับ เจ้าดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้จากบอสมังกรนะครับ ส่วนหัวโกเลมเนี่ยได้จากบอสโกเลมนะครับ สามอย่างนี้เลยนะ ซึ่งมันก็จะมีแท่นให้เราวางนะครับ ทั้งสามจุดนะครับ เห็นไหม ถ้าเราวางลงไปแบบเนี้ย วางไปแบบเนี้ย เห็นไหมครับ ผมอาจจะไม่ได้เชิญให้ดูนะครับ วันนี้ก็ ต้องรอติดตามกัน อีก part หนึ่งนะครับ ก็แค่พามาสำรวจ จุดที่เป็น ไบโอมภูเขาไฟนะครับ ซึ่งถ้าผมมองผ่านๆเนี่ย ผมคิดว่าเป็นหลุมอุกกาบาตนะ เพราะว่า เห็นไหมดูรอบๆนอกนะครับ มันเป็นเหมือนอะไรตกกระแทกโลกอะ แล้วก็เป็นหลุมใหญ่ๆนะครับ เห็นไหม แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะครับ ก็จะเห็นเจ้าบอส เอ่อ ตัวนี้นะครับ เขาเรียกอะไรนะ บอสหินน่ะ อืม โกเลมอ่ะ ก็มันเป็นบอสที่อยู่ในนรกนะครับ แล้วมันมาเกิดอยู่ที่บนโลกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ในส่วนของ เอ่อ ไบโอภูเขาไฟนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมดูมันก็คล้ายๆกับพื้นที่ทั่วไปเลยนะครับ เพียงแต่ เอ่อ พื้นที่ของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนในนรกนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดที่อยู่ของ บอสใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะหาได้นะครับ แต่ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะสำหรับไบโอมนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรก็ลองเม้นต์มาถามได้นะครับ แต่ผมก็อาจจะตอบไม่หมดนะ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบ ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะจะบอกว่าผมตอบไม่ได้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย